นิทานเรื่อง ยายสุ่นกับผึ้งยักษ์ นานมาแล้ว มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อยายสุ่น แกอยู่ตัวคนเดียวในบ้านไม้เก่าๆ หลังบ้านของยายสุ่นมีโอ่งเก่าที่แกวางไว้ใต้ต้นมะขาม แกตั้งใจทำที่อยู่ให้ผึ้งธรรมชาติมาทำรังอยู่ในนั้น ใช้กะลามะพร้าวเจาะรู ขึงลวดบางๆกันงู แล้วก็คอยเฝ้า ดูผึ้งบินเข้าออกเช้าเย็นไม่เคยขาด บางคนเดินผ่านมาเห็นก็ส่ายหัว โอ๊ย ยายเอ๋ย จะเลี้ยงไปทำไม น้ำผึ้งแค่หยดสองหยด จะได้อะไรนักหนา ข้าไม่ได้เลี้ยงเอารวยหรอกนะเอียด ข้าเลี้ยงเพราะมันอยู่เป็นเพื่อน มันไม่ขี้บ่นเหมือนคน ปากคอแบบเอ็งนี่แหละ เขาเลยไม่อยากอยู่เป็นเพื่อน ยายสุ่นหัวเราะหึๆแล้วเดินกลับไปหยิบถังน้ำราดพื้นเงียบๆไม่สนใจคำพูดใคร วันหนึ่ง ช่วงปลายฤดูร้อน มีข่าวแปลกๆลือกันให้แซ่ดไปทั้งหมู่บ้านว่า มีผึ้งยักษ์พูดได้มาอยู่ที่วัดท้ายหมู่บ้าน มันตัวใหญ่มาก ขนเหลืองนวล ตากลมโตยิ่งกว่าผึ้งธรรมดา มันบินวนรอบศาลาแล้วไปเกาะอยู่บนต้นโพหน้าวัด พวกคนที่เห็นบอกว่า พอไหว้ มันกระพือปีกเบาๆ เหมือนพยักหน้าตอบรับ เด็กวัดบางคนถึงกับกางผ้าแพรกราบไปกับพื้น เด็กชายมิ่งเอ่ยขึ้น ขอให้ผึ้งยักษ์ช่วยขายลอตเตอรี่หมดแผงด้วยเถิด แล้วก็แปลกจริงๆ วันนั้นเขาขายหมด คนอื่นเห็นก็เริ่มเอาข้าว ขนม เครื่องบูชาไปวางไว้ใต้ต้นโพ หวังจะได้โชคได้ลาภแบบเด็กชายมิ่งบ้าง บางคนบอกว่าแค่ผึ้งบินผ่านสวนใคร วันนั้นทั้งสวนขายหมด บ้างก็บอกว่าผึ้งแตะมะม่วงต้นไหน ลูกใหญ่หวานกว่าปกติ พอข่าวกระจายไปถึงบ้านยายสุ่น นางเอียดก็รีบมาเล่าให้ฟังหน้าบ้าน ยายสุ่น เอ็งได้ยินข่าวหรือยัง ผึ้งยักษ์พูดได้โว้ย คนแห่ไปกราบกันให้พรึบ มันพูดว่าอะไรล่ะ ข้าเองก็ไม่ได้ยินชัด แต่ใครไหว้มันก็เหมือนจะพยักหน้าให้ บางคนก็ได้โชคจริงๆนะเอ็ง ข้าไม่ค่อยอยากได้โชคจากตัวอะไรที่ไม่รู้มาจากไหนหรอกนะเอียด พวกที่อยู่เงียบๆเป็นปีๆ ข้ายังไว้ใจได้มากกว่าเลย พูดแบบนี้เพราะห่วงผึ้งในโอ่งละสิ ผึ้งข้ามันไม่ต้องแตะต้นไม้ให้รวยหรอก มันแค่ไม่ต่อยใครก็ถือว่าให้โชคทุกวันแล้ว นางเอียดได้ยินแบบนั้นก็สะบัดหน้ากลับบ้านไป ทิ้งยายสุ่นให้นั่งเงียบอยู่ข้างโอ่งกับฝูงผึ้งที่ยังบินวนออกมาอย่างสงบ วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านหลายคนจะแอบมาแถวโอ่งผึ้งของแก และจะแอบขูดน้ำผึ้งไปหยดใส่ต้นไม้ ใส่ประตูบ้าน และเอาไปป้ายหน้าร้านค้าตัวเอง โดยหวังแค่ว่าจะล่อให้ผึ้งยักษ์มาแตะผ่านบ้าง ตั้งแต่วันที่ข่าวผึ้งยักษ์กระจายไปทั่วหมู่บ้าน วัดท้ายหมู่บ้านก็ไม่เคยเงียบอีกเลย ทุกวันมีคนมาไหว้ เอาน้ำแดงบ้าง กล้วยน้ำว้าบ้าง ผูกผ้าแพรสามสีแขวนไว้ตามต้นไม้ใกล้ศาลา เด็กวัดเองก็คึกเป็นพิเศษ เพราะมีคนเยอะก็ได้รับเงินบริจาคมากขึ้น แต่ที่น่าแปลกคือ ใครที่โดนผึ้งยักษ์บินแตะผ่าน บางอย่างในชีวิตก็ดีขึ้นจริงๆ ข้าวร้านหนึ่งขายหมดทุกวัน ทั้งที่ปกติแทบไม่มีคน ส่วนฝรั่งที่เคยขายไม่ออก ก็โดนเหมาหมดภายในเช้า แม่ค้าคนหนึ่งเคยถูกหวยเลขท้ายสองตัวเป๊ะ ทั้งซื้อตามทะเบียนรถที่ผึ้งบินไปเกาะ ชาวบ้านพากันเรียกมันว่าผึ้งศักดิ์สิทธิ์ บางก็เรียกเจ้าผึ้งเจ้าแม่ แต่สำหรับยายสุ่น แกไม่อินกับข่าวลือพวกนั้นเลย แกยังอยู่บ้านเงียบๆ วางน้ำวางข้าวให้ผึ้งในโอ่งเหมือนเดิม แต่แปลกที่ช่วงหลังนี้ผึ้งในโอ่งเริ่มหายไป แรกๆแค่วันละตัวสองตัว แต่พอผ่านไป10 วัน รังที่เคยมีผึ้งแน่นก็เริ่มโหลงเหลง ยายสุ่นเดินวนดูรังตอนเช้าทุกวันก็ยังไม่เห็นว่าผึ้งตายตรงไหน ไม่มีซาก ไม่มีแม้แต่ตัวปีกขาดสักตัวเดียว ไปไหนของเอ็งกันหมดล่ะเนี่ย แกพูดเบาๆ ขณะใช้ไม้กวาดเขี่ยใบไม้ใต้โอ่ง พอตกเย็น มีเด็กสองคนวิ่งมาแอบตรงข้างรั้วบ้าน เหมือนกำลังซุ่มดูอะไรบางอย่าง หนึ่งในนั้นถือขวดพลาสติกที่มีน้ำผึ้งอยู่ก้นขวดนิดเดียว เอ็งว่าแค่นี้พอไหมวะ ถ้าเอาไปป้ายหน้าบ้าน ข้าว่าผึ้งยักษ์น่าจะมา ไอ้ตี๋มันบอกว่าถ้าให้แม่กุ้งขายขนมได้น่ะ ใช้น้ำผึ้งจากบ้านยายสุ่นนี่แหละ แล้วจะมาเอาอีกยังไงวะ ยายสุ่นแกก็อยู่บ้านตลอด เดี๋ยวรอแกหลับ แล้วค่อยปีนรั้วมาแอบตักเอา ยายสุ่นได้ยินหมดทุกคำ แกไม่ได้ด่าไม่ได้ว่า แค่เดินกลับเข้าบ้านไปอย่างช้าๆ แล้วยิ้มขมๆกับตัวเอง คืนนั้น แกไม่ล็อกประตูรั้ว ไม่ปิดโอ่ง ไม่กั้นอะไรเลย แต่ตอนเช้า รังผึ้งรังที่สองก็หายไปอีก คราวนี้เหลือแค่รังเดียว แกเดินไปวางจานข้าวตรงข้างโอ่งเหมือนเคย ยืนเงียบอยู่พักหนึ่งก่อนจะพูดเสียงเบาๆ เอ็งจะหนีหมดจริงๆหรือวะเนี่ย จู่ๆก็มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นตรงหัวแก เหมือนเสียงลมหายใจที่ไม่มีตัวตน เสียงนั้นว่า พวกข้าไม่ได้หนี แต่ถูกไล่ ยายสุ่นสะดุ้ง หันซ้ายหันขวาก็ไม่เห็นใคร มีแค่โอ่งเก่ากับผึ้งสองสามตัวบินวนเหนือศีรษะ แกหลับตาลงเงียบๆ สูดลมหายใจลึก แล้วพึมพำกับตัวเอง ข้าแก่จนหูฝาด หรือพวกเอ็งพูดได้จริงๆวะ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแค่ความเงียบอึดอัดที่เหมือนจะบอกว่า ใช่ เย็นวันเดียวกันนั้นเอง ร้านขายน้ำตรงหัวมุมหมู่บ้านถูกผึ้งยักษ์บินวนสามรอบ แล้วบินไปแตะที่ตู้ขายน้ำ ชาวบ้านลือกันอีกว่า คืนนี้ร้านน้ำจะขายดีที่สุดในรอบปี บางคนถึงกับเอาน้ำผึ้งจากโอ่งยายสุ่นที่แอบเก็บไว้มาหยดใส่ขวดน้ำของตัวเอง เผื่อจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ วันต่อมา ยายสุ่นออกไปวัด พอเดินผ่านศาลาก็เห็นคนกำลังวางเครื่องไหว้รูปปั้นผึ้งที่ช่างจากอำเภอมาปั้นไว้ตั้งโชว์ ชาวบ้านบางคนถึงขั้นกราบลงกับพื้น ยายสุ่น เห็นไหมล่ะ เอ็งเลี้ยงผึ้งธรรมดา แต่นี่มันผึ้งเทพ เทพที่ไหนกัน ข้ารู้จักผึ้งมาหลายสิบปี มันไม่เคยแตะข้าวของแบบนี้ ก็เพราะผึ้งเอ็งจน ผึ้งคนอื่นเขารวย มีศักดิ์มีสิทธิ์ ไม่เหมือนของเอ็งไงล่ะ ยายสุ่นไม่ตอบ แกแค่มองขึ้นไปบนต้นโพธิ์แล้วเห็นอะไรบางอย่าง เป็นผึ้งตัวใหญ่กว่าธรรมดาเล็กน้อย แต่สายตามันไม่เหมือนผึ้งทั่วไป มันเหมือนรู้ว่ากำลังถูกจ้อง และมันก็ไม่กระพือปีกเบาๆอย่างนอบน้อม แต่มันชะงักแล้วบินขึ้นสูงลิบเหมือนหลบตา ยายสุ่นขมวดคิ้วแล้วพูดกับตัวเองเบาๆ เอ็งเป็นเทพหรือเป็นผี ข้าต้องรู้ให้ได้ หลังจากวันนั้นที่ยายสุ่นไปเห็นกับตาว่าผึ้งยักษ์ไม่ได้กระพือปีกทักทายแบบที่ชาวบ้านพูดกัน แกก็เริ่มไม่สบายใจ แกนั่งคิดอยู่นานว่าสิ่งที่คนอื่นเชื่อกัน มันใช่ของจริงหรือเปล่า แต่ยิ่งเงียบคนอื่นยิ่งคลั่ง ลานวัดเริ่มเต็มไปด้วยของบูชา มีธูปเทียน ป้ายไม้จารชื่อขอหวย บ้างก็ปักธูปเสี่ยงทายขอให้ผึ้งยักษ์มาเกาะหน้าร้านตัวเอง รูปปั้นผึ้งหน้าศาลาก็เริ่มมีคนเอาทองเปลวมาปิดจนเหลืองอร่ามรอบตัว แม้แต่พระลูกวัดบางองค์ก็เริ่มเออออตามชาวบ้าน เพราะเห็นว่าคนมาไหว้เยอะ วัดก็ได้ประโยชน์ ยายสุ่นเริ่มเดินไม่ค่อยไหว รังผึ้งสุดท้ายก็ไม่มีผึ้งเหลืออยู่แล้ว โอ่งที่เคยส่งเสียงหึ่งๆเงียบสนิท เย็นวันหนึ่ง ขณะนั่งหลับตาบนแคร่ไม้ ยายสุ่นได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ยาย ยาย แกลืมตาขึ้นช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า แต่สายลมที่พัดผ่านมาพร้อมกับฝูงผึ้งสามสี่ตัวที่บินวนรอบโอ่ง เราถูกขับไล่ ผึ้งตัวนั้นไม่ใช่เทพ มันคือผู้บุกรุก ข้าอยากรู้ความจริง เอ็งช่วยเล่าให้ข้าฟังหน่อยได้ไหม มันมาจากที่อื่น พอถึงที่ไหน มันจะขับไล่ผึ้งในพื้นที่เดิมออก แล้วจะทำตัวเป็นเจ้าที่ ยายยังจำรังที่โอ่งได้ไหม พวกเรากระจัดกระจายไปอยู่ที่อื่น บางตัวตาย บางตัวหนี แต่มีบางตัวแอบซ่อนรอวันกลับมา ถ้ามันทำร้ายพวกเอ็ง ข้าจะไม่ยอม ข้าจะหาทางช่วยพวกเอ็งเอง คืนนั้นเอง ยายสุ่นจุดตะเกียงในบ้าน เขียนอะไรบางอย่างใส่กระดาษห่อด้วยใบตองแล้วเอาไปวางไว้ใต้ต้นโพธิ์ข้างศาลาวัด แกเดินกลับบ้านเงียบๆ แล้วพูดกับตัวเอง ทีนี้จะได้รู้กันเสียทีว่ามันจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเป็นแค่แมลงหน้าเงิน เช้าวันถัดมาเกิดเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด รูปปั้นผึ้งหน้าศาลาหล่นหงายหลังลงจากฐานแตกครึ่งกลาง ธูปเทียนที่จุดไว้ล้มระเนระนาด เหลือแต่ขี้เถ้าเหม็นไหม้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านบางคนบอกว่าเพราะลมพายุกลางคืน แต่ยายสุ่นกลับพูดต่างออกไป เทพอะไรจะกลัวกระดาษห่อใบตอง เฮ้อ ขณะเดียวกันเด็กชายมิ่งแอบมาเล่าให้ยายสุ่นฟังระหว่างทางกลับบ้านว่า เขาเห็นผึ้งยักษ์รังแกผึ้งตัวอื่นๆด้วย ยาย ข้ามีอะไรจะบอก เมื่อคืนข้าเห็นผึ้งยักษ์มันกัดผึ้งตัวอื่นที่บินผ่านมา มันลากลงไปใต้หลังคาศาลาเลยนะยาย ข้าคิดไว้แล้ว ถึงเวลาเอาที่ของเราคืน คืนนั้นท้องฟ้ามืดสนิทไร้แสงจันทร์ ลมพัดแรงจนใบไม้กระพือเสียงดังไปทั่วบริเวณวัด แต่ไม่มีฝนตก มีเพียงความเย็นเยียบแปลกๆที่ทำให้ชาวบ้านบางคนต้องลุกขึ้นมาปิดหน้าต่าง ขณะเดียวกันบริเวณศาลาวัดก็ไม่มีใครอยู่ มีเพียงรูปปั้นผึ้งที่แตกร้าว ครึ่งบนยังวางตะแคงอยู่บนแผ่นกระเบื้อง แตกบิ่น ไม่เหมือนของศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป ช่วงเกือบเที่ยงคืน ฝูงผึ้งเล็กๆฝูงหนึ่งก็บินมาจากหลังบ้านยายสุ่น มันไม่ได้บินสูง ไม่ส่งเสียงดัง แต่บินต่ำ เรียงแถวเหมือนตั้งใจเดินทางกลับบ้าน พอมาถึงศาลาวัด ใต้ต้นโพธิ์ที่เคยเป็นที่ประทับของผึ้งยักษ์ ผึ้งทั้งฝูงก็บินวนรอบๆแล้วกระจายกันออกไปอย่างเป็นระเบียบ ไม่นานนัก ผึ้งยักษ์ตัวใหญ่ปรากฏกายขึ้นในความมืด มันกระพือปีกแรงจนใบโพธิ์สะเทือน และมุ่งหน้ามาทางฝูงผึ้งที่บินกลับบ้าน แล้วมันก็พุ่งเข้าใส่กลางฝูงทันที แต่ผิดคาด ผึ้งฝูงเล็กไม่ได้บินหนีอย่างที่เคย มันรุมต่อยกลับทันทีที่ถูกเข้าโจมตี เกิดเสียงหึ่งๆดังระงมทั่วบริเวณวัด ในขณะที่ชาวบ้านยังไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น ยายสุ่นนั่งอยู่หน้าบ้านอย่างสงบ เหมือนรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะดำเนินไปอย่างที่ควรจะเป็น รุ่งเช้า ชาวบ้านบางคนเดินผ่านศาลา เห็นใต้ต้นโพธิ์มีเศษปีกผึ้งกระจายเกลื่อน ใกล้กันมีซากของแมลงตัวหนึ่งใหญ่มาก ขนหลุดลุ่ย ปีกขาด และหัวหลุดไปครึ่งซีก ไม่มีใครพูดอะไรออกมาชัดๆ แต่ต่างคนต่างมองหน้ากันเงียบๆ ช่วงสาย ยายสุ่นเดินมาที่วัด ถือโอ่งใบเล็กกับผ้าผืนบางมาด้วย แกหยุดตรงซากผึ้งยักษ์และพูดเบาๆ เอ็งไม่ใช่เทพ แต่อย่างน้อยก็เคยให้ข้าเห็นความโลภของคน ยาย แกจะเอาไปเผาเหรอ เปล่า ข้าจะฝังมันไว้ใต้ต้นมะขามหลังบ้าน ให้อยู่ใกล้โอ่งที่เอ็งเคยคิดจะยึดแต่ไม่เคยเข้าใจ บ่ายวันนั้นไม่มีพิธี ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีการลือ ผึ้งในโอ่งกลับมาไม่มากเท่าเดิม แต่บินวนเงียบๆเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ไม่มีใครพูดถึงผึ้งยักษ์อีกเลย ไม่มีใครจุดธูปไหว้ ไม่มีใครขายน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์อีกเลย จบบริบูรณ์